ประกันอุบัติเหตุไม่สำคัญหรอก เป็นคำพูดของคนที่อาจจะยังไม่เคยเจอกับตัวค่ะ ประกันอุบัติเหตุมีความสำคัญนะ เพราะว่าวันนี้ถึงแม้ว่าอาจจะแค่นั่งรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ไปตลาดก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้ว เราขับดีอาจจะมีรถคันอื่นมาชนท้ายเราก็ได้ การที่เรามีประกันอุบัติเหตุไว้ เราก็สามารถที่จะใช้ณวันที่เกิดเหตุได้เลย แต่ถ้าหากเราไม่มีการเตรียมตัว หรือไม่แม้กระทั่งมีการเตรียมความพร้อมไว้ ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาไม่ใช่แค่ว่าเขาจะต้องรับผิดชอบเราอย่างเดียวใช่ไหมคะ เราต้องมีการรับผิดชอบตัวเองด้วย เพราะบางทีนะคะรถที่มาชนเราอาจจะไม่มีว่าจะเป็นพรบหรือว่าไม่มีสวัสดิการไม่มีประกันใดๆเลย ถ้าเขาไม่มีเราจะให้เขามารับผิดชอบเราก็อาจจะได้ แต่วันนี้ที่เราเจ็บป่วย เราสามารถรักษาได้เลยทันที ถ้าหากว่าเรามีการวางแผนเรื่องของตัวประกัน หรือแม้กระทั่งเราจะต้องควักเงินของเราออกมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเอง ซึ่งมันก็ไม่สนุกแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเราจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆถลอกเฉยๆหรือเปล่าข้อเท้าเคล็ดเฉยๆไหมเราอาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นมา แข้งขาหักขึ้นไปเนี่ยส่งผลทั้งเรื่องของการทำงานทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายถ้าเราไม่มีประกันอุบัติเหตุไว้ เราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ และก็ต้องอยู่กับอาการเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งความจริงมันลำบากอยู่แล้ว ถ้าเราต้องมาเสียในส่วนของตัวเงินนะคะ ที่เราไม่รู้เลยว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ ถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะ อุบัติเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยของแบบล่าสุดก็คือประตูหนีบบอกเลยนะคะ ไปหาหมอแบบมีประกันนะคะ ทุกคนโดนไป สองหมื่น ค่ะ เย็บไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ยังโดนไป สองหมื่น เลยทุกคนแบบยังเดินได้ปกติแค่ว่าอาจจะให้มือโดนน้ำไม่ได้แค่นั้นเองแต่ถ้าหากว่าเราขาหักไปคุณคิดเลยค่ะถ้าเข้าเฟือกหรือว่ากระดูกร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทแน่นอน ดังนั้นใครที่ยังไม่มีประกันอุบัติเหตุอยู่ สามารถไปวางแผนกับตัวแทนหรือว่าเลือกซื้อกับบริษัทประกันที่คุณไว้วางใจได้เลย หรือคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถกดติดตามช่องพี่ป๋อมแป๋ม Life Exclusive มาได้เลยนะคะ